สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะเมลี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ ถ่ายเล่นๆให้ดู จะได้เห็นบรรยากาศหลายๆอย่างนะจ๊ะ ไปป่าบ้าง ไปฟาร์มบ้าง อยู่ อยู่ในเมืองบ้างไงสินะคะ วันนี้ก็แถวแถวบ้านที่อยู่จ้ะ จะเดินไปเอารถ เพราะว่าเขาโทรมาแล้วว่ารถเสร็จแล้ว เอารถพ่อไม้ไปเข้าอู่ให้พ่อไม้ พ่อไม้ก็รถคุณย่าไปทำงานเนี่ยนะจ๊ะพี่น้องค่ะ แล้วเราก็จะไปธุระกันในเมือง ก็เลยจะถ่ายในถ่ายในเมืองที่เราอยู่ให้ดูด้วย เปลี่ยนบรรยากาศเฉยๆจ้ะพี่น้องค่ะ เนาะเห็นหลายๆบรรยากาศจ้ะ
That car park on the front of Specsavers, you know, that won't have any spaces, will it? You know, the car, well, it's not really a car park, it's just like a row of cars.
โอ้แต่ว่าเต็มส่วนใหญ่เต็ม
Yeah. Yeah, that's why you don't go.
นี่ จ้ะทางผ่านไซจะถ่ายให้ดูขวามือพี่น้องค่ะ ขวามือนี้เป็นบ้านใหม่ประมาณ ก่อนที่ไซจะมาอยู่นี่เรามาอยู่นี่ สองพันสิบหก มันกี่ปีแล้วแม่นี่
You was going to live in that estate, weren't you?
ตอนนั้นไปดู กี่ปีแล้วคะลูกจากสิบหกมาถึงตอนนี้
Uh, nine years, almost,
เก้าปี
almost ten.
เออเกือบสิบปีเนาะค่ะนี่แหละเขาสร้างขึ้นคือบ้านใหม่พวกไซมาดูตอนนั้น แล้วไซจะถ่ายให้ดูจ้ะ แถวนี้จ้ะขวามือนี้ ถ้าว่าใหม่มันก็คือใหม่ตอนสิบปีที่แล้ว เกือบสิบปีที่แล้วนะจ๊ะพวกไซมาดูนะจ๊ะฮะ
No, me, me and Aubrey once played in that.
เอ๊ะไม่รู้ ทีนี้น่ะ ตอนมาดูเนี่ยเขากำลังสร้างนะจ๊ะ แต่ว่าเราดูแล้ว พ่อไม้น่ะไม่ชอบตรงที่แบบมัน เพิ่นบ่ไม่ไว้ใจมาบ้านเก่านะจ๊ะโอ้บ้านใหม่เพิ่นไม่ไว้ใจเพิ่นว่ามันสร้างไม่ค่อยดีแล้วทีนี้น่ะ มันได้เนื้อที่น้อย
Small garden. Yeah, a really small garden.
เออ small garden very น้อยๆค่ะ หลังบ้านนิดเดียวเนาะจ้ะ แต่ว่าคนสมัยนี้นะเขาบ่ค่อยถือกันหรอกใน เรื่องของ
I'm in front of you again.
เออไป เรื่องเรื่องสวนเล็กเนี่ยนะจ๊ะเพราะว่าคนสมัยนี้เขาไม่ค่อยชอบทำสวนกันเท่าไหร่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือพ่อไม้ตอนนั้นมาดู ราคาใกล้เคียงกับบ้านที่เราซื้อตอนนั้นนะหลังที่เราอยู่ปัจจุบัน ก็เลยเลือกเอาหลังนั้น เพราะว่า หลังนั้นมันได้พื้นที่เยอะด้านหน้าก็เยอะจอดรถได้สามสี่คัน ด้านหลังก็เยอะสินะจ๊ะแต่นี่นะพี่น้องส่วนใหญ่ก็มีแต่ตัวบ้านเมื่อเนี่ยจะเห็นบ่นะ ก็จอดได้หนึ่งคันหน้าบ้านนะสินะจ๊ะเนาะพี่น้องค่ะ แม่จะไปคอสทางโน้น โอ้ยแดดนิดนึงหมายถึงแดดส่องเราจะเห็นว่าตัวบ้านเขาจะมีแต่ตัวบ้านหน้าบ้านก็จอดได้หนึ่งคัน แล้วแล้วทีนี้ก็จอดตามถนนเอาน่ะนะจ๊ะพี่น้องนี่แหละตรงนี้ที่เรามาตอนนั้น หลังบ้านก็มีเนื้อที่นิดนึงไงสนะจ๊ะพี่น้องคะแล้วแต่คนมักเนาะแต่ปัจจุบันก็ประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าใครจะเลือกเอาบ้านใหม่ ก็จะประมาณนี้ เพราะว่าเขาจะใช้เนื้อที่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ในบ้านแล้วไม่เอาสวนใหญ่ๆอย่างสินะจ๊ะ อุ้ยแมรี่ สวยแล้ว ลีฟมันเปลี่ยนสีแล้วพี่น้องเห็นปะ เปลี่ยนสีแล้วปะโอ้ยเมลีเบิ่งต้นนั่นเมลีแอปเปิลครับแอปเปิลแม่นบ่นั่นเมลีนั่นสีแดงๆน่ะใช่ไหม
No, don't go. No.
<laughs> เมลีว่าอย่าไปแม่อย่าไป <laughs> ว่าพันธุ์เหมือนที่จอยไปถ่ายตอนนั้นพี่น้องเบิ่งครับแอปเปิลนี่น้องเมลีว่าแม่อย่าไปอย่าไปเพิ่นว่าเพิ่นรู้เพิ่นเพิ่นรู้ใจสายว่าชอบดูนะคะเพิ่นก็เลยแซวอย่าไปอย่าไปว่าซั่นมั้ง
เอารถแล้วค่ะ
ได้รถแล้วค่ะ เสียเงินไปหลายแล้วเมลีสามร้อยกว่าปอนด์
Almost four hundred.
เรียกกอบสี่ร้อยปอนด์เพราะไม้เป็นคนแบบนี้พี่น้อง ถ้าเขาทวงว่าเบรกเนาะเขาตรวจน่ะเขาบอกให้ขี่ได้ประมาณเป็นพันไอ้ไมล์
Yeah.
แต่ว่าพอไม้ก็ไม่เปลี่ยนก่อน ไม่ได้ขี่ถึงพันไมล์ยังไม่ขี่เลย หมายถึงว่าเพิ่นเปลี่ยนให้ไม่เรียบร้อยเพิ่นว่าไม่ขี้เกียจนับไมล์ว่ายังไงนะนั่นละใส่ขับรถพ่อไม้ได้เพราะว่า เพราะว่าอ่าต้องเพิ่มชื่อเนาะค่ะอยู่ที่อังกฤษนี่ ต้องเพิ่มชื่อประกันให้ขับ ไม่ใช่ว่าขับได้ทุกคันนะคะใส่มีชื่อในประกันรถเพิ่นใส่ถึงขับได้นะจ๊ะพี่น้องค่ะเราจะพาเขาในเมืองจ้ะอืม อืม <laughs> เป็นตาแสบนะเมลี่ <laughs> เดี๋ยวจะพาเมลี่เดินไปนั่นจ้ะ เอาแว่นตาไปซ่อมเอาเมลี่
Why was I looking at?
ตะกี้นี่ร้านเค้กโอ้เป็นตาแสบเพียงร้านเบเกอรี่
You should get.
รอข้ามถนนจ้ะ รอ เมลี่จะไปร้าน
I
หนังสือไป
me.
เอาหนังสือดูไว้ว่า เดี๋ยวซื้อให้ตอนคริสต์มาสใส่ว่า
If it's still there.
อืม ดีอยู่ค่ะ พี่น้องเมลีชอบอ่านหนังสือเหมือนคุณย่าหนังสือทั่วไปทุกอย่างเลย พวกหนังสือการ์ตูนพวกหนังสือ นี่เมลีมีแล้วใช่ไหมแบบนี้นะหมายถึงว่า
Yeah, I already have one of them.
อ๋อมีอันนึงแล้ว อืม
Yeah, I really.
มันมีเป็นคนเขียนหลายๆคนเมลี่ชอบอ่านพี่น้องเหมือนยาเพิ่นบอกถ่ายรูปไว้แล้วส่งมาให้แม่ แต่ว่าถึงคริสต์มาสไม่รู้มันจะเหลือไหมเดี๋ยวก็สั่งออนไลน์ก็ได้เมลีถ้ามันไม่มี
One, one, two, three. These, that one, that one, and that one, and then that one.
ป้าดหลายเหลี่ยมเถอะลูก
Yeah. Where is it?
อันนี้ซอยนี่มีร้านอาหารไทยนะเมลีอยู่ตรงนั้นจำได้ใช่ไหมอ่าไม่อีกด้านหนึ่งเดี๋ยวพาเมลีไปดูอันนั่นไปดูอะไรนะเมลีร้านทำเล็บนางอยากทำแต่ไปดูบอกถ้าเห็นราคาแล้วเธอจะเงิบใส่ว่า
Down here. I think I know.
บอกเมลีไม่ใช่ถูกๆนะคะเบิงสามสิบปอนด์นะคะคูณสี่สิบตอนนี้ก็เอาเฉลี่ยสี่สิบห้าเลยแต่ว่าถ้าเอาออกด้วยเนี่ยสี่สิบ ปอนด์
I don't want to take my nails out.
ไม่หมายถึงถ้าคนไหนใส่มาแล้วนะถ้าเปลี่ยนใหม่เข้าใจป่ะลูก
Uh,
เออนะไปอ่านดูหน่อยลูก ก็เลยจะอันนั้นตัดแว่นอ่านหนังสือใหม่อีกพี่น้องคะ
Is that what I have? No, it isn't.
มันคือไม่ต้องวัดสายตา
Where are my from? What? Did disappear?
ไม่อะไรนะ
Let me four pounds on.
เออก็เอามาโหลด
Are you sure? That's a lot of money.
มันเป็นปากกาอะไร
Like highlighters.
อ๋อ เอาเมลีไม่มีเหรอ นะ
No, I don't have any.
วันนี้ก็มาเป็นวันช้อปปิ้ง อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะเมลีไว้บอร์ด
Yeah.
เขียนบอร์ดเวลาอยู่โรงเรียนนะคะ เขียน
Mm.
ไว้บอร์ด
Them are smaller though.
วันนี้มาจอดรถอยู่ไกลพี่น้องเพราะมองใกล้ๆเต็มค่ะ วันศุกร์นี้เต็มเลย น้องเมลีได้อันนั้น <laughs> ได้จาพ่อไม้เก็บมาฝากจากฟาร์มมันเป็นของเก่านะไหนเมลีมาดูสิเอ่มเมลีกำลัง
Yeah.
search ดูว่ามันคืออะไรพ่อไม้เขาได้มาจากเวลาเขาไถนาเนี่ยเพิ่นเห็นน่ะนะเม ลี
It says this was like a paste.
เออเมลีเพิ่นชอบของเก่านะคะพ่อเห็นก็เลยเอาไปฝากเมลีมาซะ
Yeah.
<laughs> เอามาดูสิเมลีมาดูใกล้เธอ search แล้วมันเป็นอะไร
So they, they used to put like paste in it.
อืม
Like crap. It says it was this company was made in seventeen fifty.
หืม
Wait,
company นี่บ่
I think, yeah. Yeah, no, seventeen eighty-six.
อืมโอ้ยเป็นเป็น
But
company เขาเริ่มทำแต่ตัวนี้ไม่รู้ว่าตอน
yeah.
ไหน
Yeah, I don't know how old this jar is.
อืม เมลี่กำลัง search เบิ่งอยู่เอามาดูใกล้ๆสิลูกจ้า
Yeah.
จ้าพ่อไม้เจอในฟาร์ม
That's cool.
ก็เลยเอามาฝากเมลี่พี่น้องนี่แหละกิจกรรมมื้อนี้ใส่ไทยมาฝาก แล้วก็เลยได้เสียเงิน เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นแว่นตาอ่านหนังสือสำรอง อันที่ว่าทรายตัดมาใหม่ๆน่ะ ที่ว่าไปฟาร์มแล้วมันหายจ้ะที่ว่าเอาใส่กระเป๋าไปแล้วก็มันหายตัวนั้นนะ โอ้ ย
Mum, he said thank you.
อืมก็เลยเสียเงินใหม่หมายถึงว่า เอาไปตัดใหม่ แต่ว่าไม่ได้วัดสายตา เพราะว่าเพิ่งวัดไปประมาณเดือนกุมภามั้งพี่น้อง ก็เลยยังก็เลยตัดเลยไม่ได้ เพราะว่าสายตาไม่เปลี่ยนนะจ๊ะเอาแบบไม่มียี่ห้อเลยพี่น้องไม่มียี่ห้อแบบธรรมดาสำหรับอ่านร้อยสามสิบปอนด์ใช่ละนายประมาณเกือบหกพันบาทบ้านเราเนาะดวงจะเสียเงิน อันเก่าเนี่ยเออถ้าวัดสายตาด้วยมันก็หมื่นกว่าบาทเนาะอันนี้นะทรายไม่วัดสายตาเพราะเพิ่งวัดไป แต่ว่ามันหาย
Strawberry.
อันนี้เอาไว้สเปรย์พี่น้องถ้าหายเราใส่เซ็นชื่อหรืออะไรไม่ได้เลย มันเป็นอะไรนะเมลีเขาเรียก reading glasses เนี่ยนะจ๊ะพี่น้อง
I wanted to get my nails done.
เออเนี่ยละมันแพงเธอไปคิดดูก่อน ต้องจ่ายเอง ใช่ไหมล่ะ
Yeah.
มันอยากทำเล็บแต่ว่าแบบว่าเสียดายเงินมันแพงอะนะจ๊ะพี่น้องนี่ละไม่มีอะไรมากก็ถ่ายมาฝากเฉยๆค่ะเนาะพี่น้องคะว่ากิจกรรมเราบางวันอยู่กับลูกแบบนี้ในวันที่น้องเมลีไม่ได้ไปโรงเรียนนะนะจ๊ะพี่น้องคะเดี๋ยวไซก็จะขี่รถกลับบ้านบ้านนี้นะจ๊ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้าทุกคนค่ะบ๊ายบาย